สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีในตอนที่ 11 และ 12 เชิญรับฟังได้เลยครับ พระเอกถูกตรวจสอบเพราะมีข้อมูลว่า เขาใช้ข้อมูลจากในองค์กรเพื่อทำการค้า มีบุคคลปริศนาส่งจดหมายจากคลังข้อมูลทรัพย์สินมาที่ซานอิน เนื้อความในจดหมายคือ ประกาศประชุมผู้ถือหุ้นของจัมโบ้เภสัชกรรม ทีมตรวจสอบของซานอินเข้ามายึดโน้ตบุ๊กและเอกสารในห้องทำงานทีมพระเอก เมื่อแทซูรู้เรื่อง เขาเล่าให้ผู้อำนวยการโจ อีกหนึ่งกรรมการในบอร์ดบริหารของซานอินกรุ๊ปฟังว่า ครั้งหนึ่ง ประธานโกบยองซู ประธานของจัมโบ้เภสัชเคยมาขอเงินลงทุนพัฒนายาจำนวน 8,700 ล้านวอนกับแทซูถึงหน้าบ้าน โดยมีข้อเสนอจะให้เงินตอบแทนแทซู 500 ล้านวอน แต่แทซูก็ปฏิเสธและไล่ตะเพิดประธานจัมโบ้เภสัชกลับไป ด้านพระเอกหลังจากที่เขารู้เรื่องการถูกตรวจสอบ พระเอกนึกถึงตอนที่เขายังทำงานกับแทซู แทซูเป็นคนแนะนำการลงทุนกับจัมโบ้เภสัชให้พระเอก และนัดประธานโกมาคุยที่ซานอิน ประธานโกขอเงินลงทุนกับซานอิน เป็นจำนวนถึง 12,154 ล้านวอน พระเอกถามประธานโกว่าทำไมเขาถึงต้องการลงทุนกับซานอินเป็นที่แรก ประธานโกตะกุกตะกัก ไม่รู้ว่าต้องตอบอย่างไร แทซูก็ช่วยแก้ต่างว่า เพราะซานอินบริษัทใหญ่ บริษัทเภสัชกรรมที่คนอื่นคงไม่กล้าสู้ แทซูให้ประธานโกเซ็นสัญญาข้อตกลงผูกมัดการเจรจา เงื่อนไขคือจัมโบ้เภสัชกรรมจะไม่มีสิทธิ์ไปเจรจากับบริษัทอื่น จนกว่าการสอบทานธุรกิจจะเสร็จสิ้น แลกกับซานอินจะให้เงินมัดจำ100 ล้านวอน ประธานโกตอบว่า แต่วันนี้เขามีนัดอีกกับบริษัทหนึ่งแล้ว พระเอกจึงตอบว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะเซ็นสัญญาไม่ได้ แต่แทซูก็เสนอว่าให้สอบทานธุรกิจเฉพาะเอกสารภายใน1 สัปดาห์ แลกกับเงินมัดจำ50 ล้านวอน หลังจากนั้นด้านทนายโอเขาถูกสอบปากคำอัยการบอกให้ทนายโอไปเกลี้ยกล่อมพระเอก เพราะตอนนี้ทางตำรวจมีหลักฐานว่า พระเอกได้ทำความผิดแน่นอน 100% จากนั้นแทซูและผู้อำนวยการโจมาหาประธานใหญ่ที่ห้องทำงาน ซึ่งดงจูก็อยู่ที่นั่นด้วย ผู้อำนวยการโจบอกว่า พระเอกมีความผิดจริงๆ ประธานใหญ่จึงถามว่า แล้วทำไมถึงไม่ส่งพระเอกให้กับตำรวจ แทซูตอบว่า จากสถานการณ์บริษัทตอนนี้ หากคนนอกรู้เรื่องนี้จะส่งผลเสียต่อซานอินกรุ๊ปได้ ผู้อำนวยการโจจึงบอกว่า บริษัทจะดำเนินการไล่พระเอกออก แล้วทำการฟ้องร้องในตอนที่พระเอกไม่ได้เป็นพนักงานของซานอินแล้ว เบื้องต้นผู้อำนวยการโจและแทซูจะจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยก่อน ดงจูบอกว่าเขาจะเข้าร่วมด้วยแต่แทซูก็ปฏิเสธ แต่ดงจูก็ยังยืนยันว่าเขาจะมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยด้วย หลังจากนั้นเด็กฝึกงานเดินทางมาหาพระเอกและขอให้พระเอกเล่าเรื่องจัมโบ้เภสัชให้ฟัง พระเอกเล่าว่าตอนนั้นทีมพระเอกตรวจพบความผิดปกติของจัมโบ้เภสัช พวกเขามียอดขายเพิ่มขึ้นแต่กลับมีสถานะขาดทุนและจัมโบ้เภสัชก็ไม่ได้มีการจดสิทธิบัตรยา พระเอกจึงเดินทางไปที่สำนักงานของจัมโบ้เภสัช แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าที่นั่นไม่ใช่สำนักงานหรือโรงงานผลิตยาด้วยซ้ำพระเอกยังพบความจริงอีกว่า จัมโบ้เภสัชไม่ได้ผลิตยาหรือลอกเลียนแบบยาด้วยตนเองแต่พวกเขาแค่นำยาจากบริษัทอื่นมาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์แล้ววางจำหน่ายเท่านั้น พระเอกกำลังจะโทรรายงานเรื่องนี้กับแทซูแต่ก็ได้ยินเสียงประธานโกจากปลายสายของแทซู พระเอกจึงไม่ได้บอกอะไรกับแทซู ตอนนั้นหลังจากแทซูวางสายจากพระเอกไปแล้วแท้จริงนั้นจัมโบ้เภสัชต้องการใช้เงินพัฒนาตัวยาเพียง 8,000 ล้านวอนเท่านั้น ส่วนต่างของเงิน 12,000 ล้านวอนที่เหลือจะเป็นส่วนแบ่งให้แทซู ประธานโกยังยื่นข้อเสนอให้แทซูอีกว่าหากแทซูต้องการเงินมากกว่าส่วนต่างที่เขาได้รับ แทซูต้องร่วมมือกับประธานโกเพื่อปั่นราคาหุ้นของจัมโบ้เภสัชให้ขึ้นเป็น10 เท่า หลังจากนั้นในการสอบสวนทางวินัยของพระเอก พระเอกถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเขาปล่อยให้ข้อมูลภายในของบริษัทรั่วไหลและเขาทำการซื้อขายโดยใช้ข้อมูลภายในของบริษัท แทซูถามพระเอกว่า พี่ชายของพระเอกรู้เรื่องการลงทุนของซานอินกับจัมโบ้เภสัชหรือไม่ แท้จริงแล้วพี่ชายพระเอกเคยเห็นรายงานที่ซานอินจะลงทุนกับจัมโบ้เภสัชโดยบังเอิญ พี่ชายพระเอกเปิดดูรายงานนั้นในตอนที่พระเอกไม่อยู่ พี่ชายพระเอกเขาทำงานเป็นผู้จัดการธนาคารประธานโกเคยมาขอกู้สินเชื่อกับเขา ประธานโกรู้ว่าเขาเป็นพี่ชายของพระเอกจึงต้องการติดสินบนพี่ชายพระเอกเพื่อขอสินเชื่อด้วยเงินจำนวน100 ล้านวอน แต่พี่ชายพระเอกก็ปฏิเสธ ท้ายที่สุดแล้วเมื่อพี่ชายพระเอกคิดว่ายังไงราคาหุ้นของจัมโบ้เภสัชก็จะพุ่งขึ้นเป็น10 เท่าหากมีข่าวว่าลงทุนกับซานอิน พี่ชายพระเอกจึงกู้เงินธนาคารจำนวน100 ล้านวอนเพื่อซื้อหุ้นของจัมโบ้เภสัชเก็บไว้แต่ทว่าราคาหุ้นของจัมโบ้เภสัชก็กลับร่วงลงมา พี่ชายพระเอกจึงมาขอร้องให้พระเอกช่วย แต่พระเอกตอบพี่ชายของเขาว่า ซานอินจะไม่ลงทุนกับบริษัทต้มตุ๋นนั้น พระเอกจึงตอบคำถามของแทซูว่าพี่ชายของเขารู้เรื่องนี้ และพระเอกก็ยอมรับว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ถือหุ้นของจัมโบ้เภสัชเอง ดงจูจึงขอให้พักการสอบสวนสักครู่ หลังจากคณะกรรมการสอบสวนคนอื่นออกไป ดงจูขอให้พระเอกจบเรื่องนี้ โดยการยอมรับการถูกไล่ออกแล้วออกจากซานอินไป แต่พระเอกรู้ว่าถึงอย่างไรซานอินก็ต้องฟ้องเขาในภายหลัง พระเอกจึงยืนยันว่าเขาต้องการรู้ความจริงเรื่องพี่ชาย และเขาจะไม่ถอยให้กับเรื่องนี้ เพราะพระเอกในตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ด้านผู้อำนวยการโจเขาเสนอแทซูว่า เราต้องแต่งเรื่องและปล่อยข่าวออกไปอย่างลับๆว่าซานอินกรุ๊ปสามารถจัดการบริหารความเสี่ยงของบริษัทโดยการหยุดพระเอกจากการปั่นราคาหุ้นได้ จากนั้นการสอบสวนพระเอกได้ดำเนินการต่อ ผู้อำนวยการโจถามพระเอกถึงวิธีการปั่นราคาหุ้น พระเอกอธิบายว่าการปั่นราคาหุ้นเรียกอีกอย่างว่ากลยุทธ์ ต้องมีเงินทุนสำรองในการปั่นตลาด มีหนึ่งในสมาชิกที่คอยบงการทุกอย่าง และอีกหนึ่งสมาชิกที่คอยปกปิดตัวตนของผู้บงการ เมื่อสมาชิกทุกคนมารวมตัวกัน พวกเขาก็จะเลือกบริษัทที่มีมูลค่าประมาณแสนล้านวอน แล้ววางแผนทำกลยุทธ์ พวกเขาจะทำให้ราคาหุ้นของบริษัทนั้นขึ้นขึ้นลงลง ขณะที่สมาชิกในกลุ่มกำลังซื้อหุ้น เมื่อมีนักลงทุนรายย่อยเข้ามาร่วมซื้อหุ้น พวกเขาก็จะทำให้ราคาหุ้นตก เพื่อให้นักลงทุนรายย่อยขายหุ้นทิ้ง พวกเขาจะได้ซื้อหุ้นต่อ และเมื่อพวกเขากวาดซื้อหุ้นได้ในระดับหนึ่ง พวกเขาก็จะปั่นราคาหุ้นให้สูงขึ้น และจะมีแค่สมาชิกในกลุ่มเท่านั้นที่ซื้อขายหุ้นบริษัทนั้นได้ พอราคาหุ้นสูงเท่าที่ต้องการ สมาชิกในกลุ่มก็จะขายหุ้นตามลำดับที่จัดการไว้ แล้วค่อยๆถอนตัวออกมา โดยไม่มีใครสังเกตเห็น แต่จัมโบ้เภสัชไม่สามารถทำกลยุทธ์นั้นได้สำเร็จ เพราะมีสมาชิกบางคนขายหุ้นทิ้งก่อนลำดับที่จัดไว้ แทซูถามพระเอกว่า แล้วพระเอกมีบทบาทอะไรในกลุ่มสมาชิกกลยุทธ์ พระเอกถึงตอบว่าผู้บงการก็คือประธานโก เพราะการทำกลยุทธ์จัมโบ้เภสัชล้มเหลว จึงเป็นเรื่องยากในการตรวจสอบความสัมพันธ์ของสมาชิกในกลุ่ม พระเอกยังบอกอีกว่า เหตุผลที่เขากลับมาเกาหลีครั้งนี้ก็เพื่อตามหาประธานโก และเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปั่นราคาหุ้น เขาจะไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำไว้ แทซูถามพระเอกว่า แล้วทำไมตอนนี้พระเอกถึงเป็นผู้ถือหุ้นของจัมโบ้เภสัช พระเอกตอบว่า หุ้นพวกนั้นไม่ใช่ของเขา นั่นเป็นมรดกที่เขาได้รับหลังจากพี่ชายของเขาเสียชีวิต แต่ถึงอย่างไร แทซูก็บอกพระเอกว่า ตอนนี้พวกเขามีหลักฐานเพียงพอที่จะส่งพระเอกให้ตำรวจ แต่แทซูสั่งให้พระเอกเขียนจดหมายลาออก แล้วออกจากซานอินกรุ๊ปไป พระเอกตอบว่าเขาขอเวลา2 ชั่วโมงในการตัดสินใจ ย้อนกลับไปในตอนนั้นพระเอกรายงานเรื่องที่จัมโบ้เภสัชนำยาจากบริษัทอื่นมาบรรจุภัณฑ์แล้ววางจำหน่ายให้แทซูรับรู้แล้วแต่ตอนนั้นแทซูก็ได้ร่วมดำเนินการแผนกลยุทธ์กับประธานโกไปแล้วด้วย หากแทซูถอนตัวตอนนี้ประธานโกอาจหักหลังแทซูและเปิดเผยการกระทำทั้งหมดของแทซูได้ พระเอกโทรหาพี่ชายของเขาและบอกให้ขายหุ้นของจัมโบ้เภสัชไปแต่พี่ชายพระเอกก็ไม่ยอมขายเพราะคิดว่าราคาหุ้นอาจขึ้นอีก แต่พระเอกก็ขอร้องให้พี่ชายของเขาขายหุ้นไปซะ พี่ชายพระเอกจึงขายหุ้นไปทั้งหมดแต่หลังจากนั้นราคาหุ้นของจัมโบ้เภสัชกลับพุ่งสูงขึ้น พี่ชายพระเอกจึงตัดสินใจซื้อหุ้นอีกครั้งโดยการยักยอกเงิน100 ล้านวอนจากธนาคารที่พี่ชายพระเอกทำงานอยู่ แต่ในขณะเดียวกันแทซูก็ขายหุ้นจัมโบ้เภสัชของเขาทั้งหมดก่อนลำดับที่วางแผนไว้ แทซูคิดว่าราคาหุ้นต้องตกทันทีแต่ราคาหุ้นกลับพุ่งสูงขึ้นเพราะพี่ชายพระเอกได้ซื้อหุ้นต่อไว้ แทซูโมโหเพราะเขาตัดสินใจผิด แทซูคิดว่าพระเอกเป็นคนซื้อหุ้นของจัมโบ้เภสัชที่เขาขายไป ด้านรุ่นพี่เขาใช้อาชีพคนส่งน้ำดื่มของเขาเข้ามาที่บริษัทโกโกบริษัทใหม่ที่ประธานโกสร้างขึ้น เขาตั้งใจมาสืบข้อมูลในโน้ตบุ๊กของประธานโกแต่โน้ตบุ๊กของประธานโกต้องใช้รหัสผ่านในการเข้าถึงรุ่นพี่พระเอกไม่รู้รหัสนั้นจึงทำการขโมยโน้ตบุ๊กออกไป รุ่นพี่พระเอกไปหาพระเอกที่บริษัทพระเอกไม่สามารถปลดล็อกรหัสผ่านของโน้ตบุ๊กได้จึงขอให้ประธานชาจากชาชาเกมมาช่วยแต่ตอนนั้นพระเอกต้องเข้ารับการสอบสวนต่อพระเอกจึงฝากให้ทีมของเขาจัดการเรื่องนี้ เมื่อประธานชามาถึงเขาไม่สามารถแฮกรหัสผ่านโน้ตบุ๊กของประธานโกได้ประธานชาจึงนำไขควงมาถอดฮาร์ดดิสก์ของประธานโกและนำไปใส่ในโน้ตบุ๊กเครื่องอื่น นั่นจึงทำให้ทีมของพระเอกได้ไฟล์หลักฐานธุรกรรมทั้งหมดของแทซู รวมถึงบันทึกการโทรและบันทึกข้อความทั้งหมดระหว่างแทซูและประธานโก ด้านพระเอกเขาชี้แจงว่าเขามีหลักฐานว่าแทซูเป็นหนึ่งในสมาชิกกลยุทธ์และในขณะเดียวกันทีมพระเอกก็นำหลักฐานว่าแทซูซื้อหุ้นของจัมโบ้เภสัชจากโน้ตบุ๊กของประธานโกมาให้พระเอก แทซูซื้อหุ้นของจัมโบ้เภสัชโดยใช้ข้อมูลจากภายในบริษัทแล้วขายไป หลังจากนั้นพี่ชายของพระเอกก็บังเอิญไปซื้อหุ้นนั้นต่อจากแทซูหลังจากที่ซานอินปล่อยข่าวว่าจะไม่ลงทุนกับจัมโบ้เภสัช ราคาหุ้นก็ตกฮวบในวันต่อมา พี่ชายพระเอกจึงไม่สามารถขายหุ้นได้ แทซูปฏิเสธและบอกว่าพระเอกกำลังแต่งเรื่องขึ้น แต่หลักฐานที่พระเอกมีก็สามารถมัดตัวแทซูทั้งหมด หลังจากนั้นดงจูจึงนำเรื่องทั้งหมดไปรายงานประธานใหญ่ ประธานใหญ่มีคำสั่งไล่แทซูออกโดยทันที ด้านประธานโกเขาก็ถูกตำรวจจับกุมตัวทันทีเช่นเดียวกัน ความจริงแล้วจดหมายจากคลังหลักทรัพย์ที่ถูกส่งมาก็เป็นฝีมือของพระเอก เขาเป็นคนนำจดหมายนั้นมาวางไว้ด้วยตนเอง หลังจากเรื่องราวจบลง พระเอกและทีมของเขากลับมาทำงานต่อ ซาโมเอลต้องการเข้าประชุมกับซานอิน เพราะตอนนี้ก็ใกล้ถึงกำหนดจ่ายเงินกู้ที่ซานอินได้ยืมไปแล้ว แต่เมื่อประธานจากซาโมเอลมาถึง เขาพาแทซูมาด้วย และตอนนี้แทซูก็ได้รับตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการของซาโมเอลแล้ว และเรื่องราวในตอนที่ 11 และ 12 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ